สวัสดีครับ วันนี้ก็ อยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ดูสิครับ ถ้ามีร่มไม้แล้วก็ อ่า เย็นสบายนะครับ นี่ ร่มไม้ร่มเงา ร่มไม้ก็มีต้นไม้ก็ให้ร่มเงาเรา แล้วก็อยู่กับโลกที่ร้อนๆได้นะครับ ก็อยากรณรงค์ ให้แชร์ไปทั่วโลกเลยนะครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้ ช่วยลดโลกร้อนนะครับ อ่า ช่วยกันอย่างจริงจังนะครับ จริงจัง เพื่อที่โลกของเราจะได้ไม่ร้อน ไปมากกว่านี้นะครับ โลกของเราก็จะมีสีเขียวชอุ่ม ลมเย็นๆสดชื่นนะครับ ฟังเสียงลมกันไปนะครับ อ่า อยู่ในร่มไม้ก็ สดชื่นสบายนะครับ เดี๋ยวดูกล้อง กล้องหน้านะครับ โอ้โห ธรรมชาติต้นไม้เขียวๆชอุ่มนะ นี่ก็คือต้นฉำฉานะครับ ต้นใหญ่เลยครับ เป็นไม้ พุ่มใหญ่เลยนะ ต้นใหญ่มาก นี่ครับ สดชื่นนะครับ มีต้นไม้ ก็ช่วยกันปลูกป่านะครับ ปลูกป่าเพื่อลดโลกร้อน ถ้าช่วยได้ก็ให้มีส่วนให้เป็น ส่วนหนึ่งนะครับ ในการช่วยลดโลกร้อนนะครับ เพื่อโลกของเรานะครับ แชร์ไปให้ถึงทั่วโลกเลยนะครับ ช่วยกันปลูกต้นไม้นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ